สบายดีพ oh ี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุ่มบ่งสุบอนพบอพอกันคือเก้าพี่น้องนี่ตอนเช้ามานี่บเิงกำลังอันนี้ก็โตตำหูกอยู่พี่น้องท่านี้กินท่นี้แก่สบายดีพี่น้องเดี๋ยวกัเดี๋ยวสบายดีพี่น้องพากย์จิตาังส่องแน่ส่องชาวพุทไทยงว้างใหญ่กว้า กำลังเอทไม่พี่น้องพังได้ดันลานซาวตัดซ่องลำเด้พี่น้องต้องนี่หน่อยยังกินหมูหวานนี่ลำแด้พี่น้องไว้ก็กินยาวยเรากินหมกม่วงสุกพี่น้องกัดกินกัดกินขนาดแต่เสพน้ำไม้มีเต้เนงหน่อยเนงงามๆพี่น้องหยอดงามๆอย่าหน่อยร้านสาวพันร้านสาวพันจะลงไปเลยนะเบื้องของเฟิรนเดอร์คิดน้ำไม้อันนี้

เอาเรงน้ข้นเ่ซืงินได้เนาะขาก็กล้าซื้อแล้วไปนอนไหมเี๋ยเน็ตยอดใหญ่เันนี่ไปขี้ขันเกะเม่แต่ว่าเกะทำสับไนะ ไปสวยยันไปสวยันแต่ผูกแกนั่นสิแกไวรือบ่วัวววเขาจะกินผักวานไงกินผักวานนี่ผักวานไปแกงเสนอใหม่เดกพี่น้องนี่นี่กินผักวาน ผักหวานบ้านมันจะคือใบอน,นะมือใครใบสมเสียวอันนี้นะแต่ก็กินเป็ี่ยนพี่เขาน้องไงงวัวก็จะกินน้องอไปนะแม่นน,น,น,น้ม่นน้ม่นร้านสาวขึ้นผักหวานนะพี่น้องตกแท้ๆบ้านนี้เอาไปใส่แกง๊ยงกไม้เหมนี้นะี่ขึ้น er. ลายเด้อคอลำล่าบอคอจะคล้องหมดแล้ว,ลวมาได้คอเลยเอาอย่างเดียวแนละ้วพี่น้อง กาวเกียวเริ่วเซร่เซีลายจต่อบนอีกเกมนเ่มาบ้างหน่อยผักหวานพี่น้องใส่แข่งทำไม้าน้านซาเม่ขึ้นเอาเต้นบัสูงเราไฟก็ขึ้นได้แล้วพี่น้องต้นบัต้นนี้น่อยเมน เพื waited, I I I mm ่อเก็บเนาะเพื่อมาเก็บมันแสบมันแสบพี่น้องหอน่อนมันเสบนะนี่พี่น้องที่บ่ให้บ่ก่ายอาน่อนงาีอนอ่ะเอาลยอันนี้นะนี่พี่น้องลายลีลอวานบ้านขาตอพี่น้องย พักโสมพักสุนีามปวงน้ำวัท่นันใส่น่นีพี่น้องหยอดงามนี่ข่านะใส่นี่เด,ด้บกักไล่เต็มกับมือแลลว <S 2> <S 2> น้ำใหม่ที่้านซาไปหาพี่น้องนะกำลังสิดต้มแก,ง,แกงเลยแกงแซ่บๆซน้ำกันพี่น้องนี่มีแต้นแนงนงาม ผักขอางข้าที่ใส่พี่นอ้องมีข้างแบบแบบบวมหน่อยก็มีผักควานบ้านหนยพี่น้องมีผักสุภาพหนำะโบราณพไ,ไดีแซมในน,อน่องไหมนานซ่าสีแกงมันิโซ่สีมือกินกำลังใส่ปลาไหพี่นอ้องเข้ามาคอย ใส่เขาเ่า v ừ เรียบร้อยยังไม่ได้ใส่ฟง้งนัวได้เหลือมาบวกใส่บักบัวต้องไปไม่ต้องวันนี้มีบักบัวใส่แซ่ดไม่นอนเลยเจกาวะควายเจกาวะมีผักหลายอย่างมีทั้งผักผักสุภาพผักหวานบาง ปเป็นเซร์เซ์แล้วพี่นอ้องเลยอ่าพี่น้องใส่เป็นนัวลายขนาดบุกนัวลายลาเ,เลยเซร์เซร์หอมเลยพี่น้องหอมเลยโอเคอเห็ดฝนลงมาก็หอมเลย พี่น้องเป็นตัวเสพบน,นี้กดนอน,นอนัดใส่ผักเรียบร้อยอพี่น้องมีแต่น,น้ำมใจย,ยังเดียวผักบาคอยไลยกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมาสูส่กุศคนเด้อสมองสุบอลเสพในนอนมันร้านซาวเป็นคนแก่งให้กินมันร้านซาวผู้ซื้อซองแล้วว่าซองสาวผู้ไทยนะฝากพ่อแม่พี่น้องกดให้เด้อกดกระดิ่งให้เด้อกดติดตามน้อง กดกระดิ่งแล้วกดติดตามนำพี่น้องน้าพี <c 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 ่น้องกินข้าวเที่ยงทุกวันนะพี่น้องแกียงน้ำไหมไหมนี่เกียงน้ำไม้อาหารหลักของเขาแซ่บคือเกาวนี่กิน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 ไดผักแต่ไม่อย่างเดียวพี่น้องมาเลือกินแกียงน้ำไม้หาเองแกงเองกินเองบ่นร้งเล่งพ่อพี่น้องไงเอียงนี่มันนี่เกงเองอีก ผักเป็นนะผักเป็นหมอสบายดีดีน้องแจะก็เอื้อพักี่เาหลืมเนยอย่าวิทยาวินั่นหมอก็เอื้อพักก็ได้หรือเล่านลืบเลืบั สบายดีพี่น้องกินข้าวเทียงเมนข้าเทียนหลังวนเดิมเลยตียง,งน,น้องไม้อันหลักขึ้นปาได้ตะกระดูดน,น,น้องเล่ยปาจะเ่อขอ่าผักยังไม่ออกมผจ้แต่เดนรืนผักแปะไนแ่สกายกผูเสียงัน้หืองขึ้นชา,ายมันย,านนย่างอีกนึดเดียวจข้นป่เอืนผักยังข้นขุ้ชายกันน,นี้แม่ขึนชายอย่า <c oughs> เ okay. okay. ือสกินเราะห้เขาเหยียบอีกเก้าเยียอีกเก้าแล้วเขาแบบยกไขว่าเขีค่ยากว่าจะจับว่าคาเฟ่นึกถ่าอย่างเงี้ยวึกนกงาห้าห้าเ้าห้วห้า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  tenemos acá con nosotros que te voy a ligar en pelo

เวีงยงเงอะออกภาษาอยู่เข้าคือออหหมดแล้วออกมันีออมันีแเอย่างนี้อย่างนี้เครื่องกระโดดเลยกย่างแถ่ายไม่พอช่ไงมอแเขาานเนี่ยไม่แล้วเขแย่เขาจะหยอง

con đi lưu liền nó còn mặt đi mặt mất nó mất mặt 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 ng asa sa pungo ng kanyang

cắt đấy rồi sau mình để lại nó thằng nướng nhảm bảo đấy là thằng kim kia anh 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 kinh nhiều thằng có nương nữa đấy đấy วซื้ออมเก็บมั้งเก็บหอน้อ่หวัดเออาไดปแขะมั้คอันนี้แทาได้ปออเนี่กินข้าวนี่โรงเรียนหรอ,อหเหน่อยามครับก็เป็น เนี่ยสนเนี่ยอกเนียเต้องการนี่ต้องการอะไรด้ยบเดียวขาเลอยู่ข่ีอยู่เขาเนามหมอย่นะ เดเปนเลยลาลมลดีลยลนะปงจกอย่างนี้มันไม่ทังหลังะ้โอ้ยุนกวนี้เัาเป็นใสเข่าไปี่ะอันนี้มันคือซืออยู่นเอามาคอาเพ่่อืมัโทสองาแสนัเนะก็เทียมนะแจงก็ได้ตหก็เทียมนาะมันทังดังดี แ่นอแล้วรปี่เาเ,เียนนโมันก็ห่ง <c oughs> าด้อมาเด้อไปเด้ขก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขนสุมงสุบอนพ่อกันคิดนาสบายดี